สพชคันที่4มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คพอร์ตด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
นี่น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
CPR ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว เช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกับ RMU Special Report นะคะนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ในวันนี้เป็นการรายงานตัวของนักศึกษาใหม่ภาคปกติประจำปีการศึกษา 2557 ในรอบทั่วไปนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมีนักศึกษามากกว่า 4,000 คนนะคะ หลั่งไหลกันเข้ามาแบบคึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ ที่จะมารายงานตัวเป็นนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรา เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในการรายงานตัวของนักศึกษาใหม่ประจำปีนี้ค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2557 แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่ได้ให้ความไว้วางใจมหาวิทยาลัยของเราได้ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ในวันนี้เป็นวันบรรยากาศของวันรายงานตัวในรอบทั่วไป ซึ่ง เมื่อวานนี้เป็นรอบเรียนดีและความสามารถพิเศษจำนวน 1,200 คน และวันนี้อีกประมาณ 4,000 คนนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ ก็หวังว่า นักศึกษาที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย จะได้รับ ความประทับใจนะครับ แล้วก็จะได้รับการศึกษาได้รับการดูแลจากมหาวิทยาลัยอย่างเต็มกำลังนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
น้องเขาเรียนอยู่ จังหวัดปัตตานีครับ
แล้วมาสอบเข้าได้ที่
มาสอบเขาได้ที่ราชภัฏ
ครับ
เอกวิทยาการจัดการ
คณะ ครับผม
นาวิทยาการจัดการนะ
ครับ มีความตั้งใจยังไงครับกับน้องมีความหวังไหมครับ
เขา น้องเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเขาเลือกคณะเดียว เขาอยากจะเรียนคณะนี้แล้วเขาก็ ทำสำเร็จเขาทำสำเร็จเขาก็ดีใจส่วนผมในฐานะผู้ปกครองผมก็ ดีใจกับเขาด้วยก็เราจะต้อง ตามใจผู้ที่เขาจะเรียน เราไม่ต้องบังคับอะไรให้เขามากมายทุกวันนี้ ทำอะไรให้ดีที่สุดในสิ่งที่ตัวเองชอบมันดีแล้ว
ครับแล้วผู้ปกครองนี่มีความหวังกับมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
ก็หวังว่า เป็นสถาบันที่จะช่วยส่งเสริมให้เยาวชนของเรา ได้พัฒนาประเทศชาติต่อไป มีความหวังว่า จะ มีนักวิชาการรุ่นใหม่ๆที่จะช่วยให้ลูกหลานเขาของเราได้ ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะแล้วก็กลับเข้ามาพัฒนาประเทศชาติ นะครับ
นะคะ วันนี้เป็นการรายงานตัวของนักศึกษารอบทั่วไปภาคปกติซึ่งขั้นตอนที่1นั้นนะคะเป็นการตรวจใบเสร็จรับเงินตรวจใบจ่ายสารหลักฐานตามสาขาที่ตนเองสอบได้นะคะซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะในการรายงานของตัวน้องเองนะคะให้กับคณะกรรมการที่รอรับน้องอยู่นะคะคนก็เข้ารายงานตัวตามสาขาตนเองได้เลยนะคะ สำเนาถูกต้องทุกฉบับก่อนที่จะส่งท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3นะคะจะอยู่ด้านหน้าเวทีซึ่งขั้นตอนที่3จะเป็นในการปฐมนิเทศนักศึกษากำหนดไว้เป็นวันที่1 ถึง 4 กรกฎาคมพุทธศักราช 2500
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับดิฉันนะคะทัดดาวดวงยนต์โชติแล้วก็น้องนักศึกษานะคะซึ่งด้านหลังนะคะก็เป็นบรรยากาศในการมารายงานตัวนะคะซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่4ในการที่จะวัดรองเท้าแล้วก็วัดขนาดชุดนักศึกษานะคะที่น้องๆแต่ละคนนะได้ทำการรายงานตัวเสร็จเรียบร้อย3ขั้นตอนจากด้านบนนะคะก็จะลงมาที่ด้านล่างบริเวณนี้นะคะตอนนี้อยู่กับน้องนักศึกษาที่มาวัดชุดค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะรายงานตัวนิดนึง
ชื่อธนพรบานธรรมค่ะ
ค่ะมาจากโรงเรียนไหนคะ
จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะแล้วอะไรที่ทำให้น้องตัดสินใจมาเรียนที่นี่คะ
ก็พอดีพี่เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ ก็เลยมาเรียนด้วยกันค่ะ
แล้วมีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้คะ
ก็คาดหวังว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สอนเราดีให้เราเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ
โอ้โหนะคะนี่ก็คือความคิดเห็นของน้องนะคะที่ได้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแห่งนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าน้องจะประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับน้องๆนะคะสโมสรนะคะซึ่งบริเวณด้านหลังนะคะก็จะเป็นน้องๆสโมสรคณะต่างๆนะคะที่มาชูป้ายนะคะเตรียมต้อนรับน้องแต่ละสาขาวิชาของตนเองนะคะเพื่อที่จะนำเข้าซุ้มทำกิจกรรมในการสานสัมพันธ์พี่น้องรวมไปถึงการนัดหมายการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะด้านหลังนี่เป็นพี่ๆจากคณะไหนคะ
คณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ
เกษตรนะคะเอ็นมีป้ายคณะวิทย์มาด้วยกันหรือเปล่า
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนะคะอันนี้เป็นคณะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
เป็นยังไงบ้างคะมีการเตรียมตัวเตรียมงานในครั้งนี้กี่วันแล้ว
ก็ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ
3-4 วัน
ครับ
แล้วทุกคนในคณะได้มีส่วนร่วมอะไรกันบ้างคะ
ก็มาช่วยกันจัดซุ้มเพื่อต้อนรับน้องที่เข้ามา ปีหนึ่งแล้วครับ นะครับ
แล้วในซุ้มของเรานะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็มีกิจกรรม อยู่ที่ซุ้มนะครับ ก็มี วิชาการก็แนะนำน้องวันที่น้องจะมาเข้าคลาส วันไหนวันไหนนะครับ ก็ มีอย่างนี้แหละครับ
ค่ะก็ถือได้ว่านะคะเป็นการแนะนำแนวทางในการเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแห่งนี้นะคะรวมไปถึงนะข้อปฏิบัติตัวต่างๆและก็ในการนัดหมายนะคะของน้องๆว่าจะต้องมาวันที่เท่าไหร่เข้าคลาสเชียร์วันไหนด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทางรุ่นพี่ของแต่ละคณะนะคะได้ทุ่มเทเพื่อที่จะต้อนรับน้องใหม่ในปีนี้ค่ะ
หัวใจทุกดวงแนบเงาใต้ร่มเงาพระบารมี
มุ่งมั่น ช่วยกันพัฒนา เพื่อเสริมสร้างคุณค่าการศึกษาที่ดี
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะในการรายงานตัวนักศึกษานะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ในรอบของภาคทั่วไปนะคะซึ่งวันนี้ก็มีนักศึกษามารายงานตัวถึง 3,900 กว่าคนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็ขอต้อนรับนะคะน้องๆเข้าสู่รั้วเขียวแดงนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันทัดดาวดวงจันทร์โชติพร้อมทั้งทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับไปจากเพชรบูรณ์
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา